ต้องเป็นพระราชพิธีที่สำคัญจริงๆ เราจึงจะได้เห็นสิ่งที่เป็นบุญตาเช่นนี้ พระธรรมรงค์ของพระเจ้าอยู่หัว ราชสมบัติที่สืบต่อกันมาตั้งแต่ต้นกรุง รายละเอียดของพระธรรมรงค์จะเป็นอย่างไรทางช่องได้จัดเตรียมเอาไว้แล้วครับ กับสยามนี้มีเรื่องเล่าตอนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด พระธรรมรงค์แห่งราชวงศ์จักรี หากการเล่าเรื่องข้อมูลมีอันขาดหายเนื่องจากเงื่อนไขของเวลาฝากติดตามคลิปยาวด้วยนะครับ ซึ่งจัดทำขึ้นควบคู่กันเสมอครับ ขอบคุณมากครับ เมื่อพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จขึ้นประทับบนพระที่นั่งภัทรบิฐทรงพระมหาพิชัยมงกุฎ ทรงรับเครื่องราชกกุธภัณฑ์ ขัตติยราชวราภรณ์และพระแสง โดยลำดับพระราชพิธีในตอนนั้น พราหมณ์ได้ถวายธรรมรงค์สององค์ ซึ่งเป็นธรรมรงค์ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งได้แก่ พระวิเชียรจินดาเป็นเครื่องประดับพระองค์ของพระมหากษัตริย์ ถือเป็นเครื่องทรงเครื่องแต่งองค์พระมหากษัตริย์อย่างหนึ่ง ในบรรดาเครื่องราชูปโภคที่ได้กำหนดไว้ในกฎมณเฑียรบาลตั้งแต่สมัยอยุธยา มักใช้ในพระราชพิธีสำคัญ เช่น พระราชพิธีบรมราชาภิเษก ลักษณะทำด้วยทองคำ วงขอบในลงยาประดับเพชร รอบวงมีดอกไม้ประดับเพชร ติดที่ก้านข้างละหนึ่งดอก มีมงคลเพชรสองชั้น กลางยอดฝังเพชรวิเชียรจินดาขนาด หนึ่งจุดหก คูณ สองจุดศูนย์ เซนติเมตร ซึ่งเป็นพระธรรมรงค์ที่พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชทรงโปรดให้สร้างไว้สำหรับพระมหากษัตริย์ โดยพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงสวมที่พระดัชนีซ้าย ธรรมรงค์อีกองค์หนึ่งมีพระนามว่าพระรัตนวราวุธ พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินมหาวชิราลงกรณ พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงสวมที่พระดัชนีขวา พระธรรมรงค์องค์นี้ทำด้วยทองคำเนื้อแปด ด้านหนึ่งทำเป็นรูปตรีศูลและตาฝังเพชร อีกด้านหนึ่งทำเป็นรูปสังกับจักรฝังเพชร ยอดนพรัตน์เป็นโอปอแทนมุกดา กลางเป็นเพชรขนาด สองจุดห้า คูณ สองจุดแปด เซนติเมตร หนัก หกสิบ กะรัต โดยพระธรรมรงค์องค์นี้พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงโปรดให้สร้างไว้สำหรับพระมหากษัตริย์เช่นกัน